สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับ ช่องเซียงกอล์ฟแดกกิน Channel คือจังเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาได้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม อ้อ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เก้าโมงปลายสิบโมงตอนนี้นะ ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง เมนูซอยจุครับ มื้อนี้ก็คิดอยาก ก็เลยเบิ่งซีนจักหน่อยกันนะเนาะ ก็ได้มาเนี่ยครับพี่น้อง ครับ แจ่วเพียขมๆนะครับเนาะ อ่า ไว้เนี่ย เป็นผักกับผักแกล้มมื้อนี้บ่หลายครับผมก็มีผักชีมีบักแตงกะหล่ำแล้วก็ผักสะระแหน่ครับ นี่ครับผม มีซี้นมีสามสิบกีบมีคันแทนาครับ น้อง กินเบิดบ่นี่ ครึ่งโลผู้เดียวนี่ มาบ่เว้าหลายแล้วครับเดี๋ยวเอาคำแรกให้เจ้าที่กันเนาะ เพื่อผู้ติดตามเขาจะได้หลายๆ คำแรกให้เจ้าที่นะครับ อืม จำแกมานะ ผู้ติดตามหลายหลายๆเด้อสาธุ มาครับลองชิมมือคำแรกกันเนาะ อ๋อจำมือแก้วกันเนาะ โอ้ข้าวเหนียว อืมอืม ผ่านอยู่ผ่านอยู่ มาตรฐานครับพี่น้อง อืม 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 ขอท้ายครับ อืมอืมกรุบกรับกรุบกรับกรับ มันไม่ได้กินตัวแล้ว กินนั้นไม่น่าจะว่าเสียซื้อมัน จุแหละพี่น้อง แต่ โอ้ยข้าวเหนียว แต่มันนั่น บางงามบ่ไหมเนาะมันเป็นสิ้นเพราะมันเป็นสิ้นน้ำ แต่มันนี่เป็นสิ้นไหมพี่น้อง อืม ครับ อืม ครับแต่ในเขาท่าพี่น้อง ครึ่งฟ้าครึ่งฝน อันนี้สามสิบกีบด้วย อืม อืม อืมของติดมือครับ อืม ออกหวานพี่น้อง ไม่ได้กินโดนละ แล้วมันได้ซีนมาเจ้าเลย อันแค่นะ อืม โอ้ขอทา เสียอย่างเดียวข้าวเหนียวติดมือ อืม อืม น้ำแตกฟงฟงฟงเลย อืม อ๋อเหนียว แซ่บ โอ้ กินกันเหนียวครับข้าวกันเหนียวอืมเอาเลยแท้ มาเลยครับพอได้ไม่ได้กินข้าวง่ายน้องกันก็มากินข้าวง่ายเด้อ กินข้าวง่ายกับเซียงกอล์ฟครับ อืมเอาทานเนาะ ข้าวง่ายมันนี่ อืม อืมกินว่าเจียวสิบกบกบกลงพี่น้อง อืม เออใครอยู่ไม่มันบอกเพราะหลาย มาเลยครับ มากินของร้านแล้วกัน เราแค่มือยังกระจับอ่ะ มันมันไม่ตับนะน้อง เขาจะว่าตับมันคนมาเมาไปแล้ว ลองเอาสามสิบกีบพันสี่มือแล้ว เขาจะพันตับเขาพันสี่บ่เหรอ อืม คุยเอา อืม อ่ะ เอาข้าวครับ อืม อืม มันจะการล้างตรงข้าวด้วยพี่น้องลืมบอก เมื่อคืนฝนตก ไปหมองไหนมันก็จืนเบิดหมองไหนมันก็แซ่เบิด มู่จะไปหมองไหนกันนี่แหละต้นข้าวหน้าบ้าน โอ้เอาแล้วแล้วพี่น้องเริ่มเผ็ดละ อืม อืม บ้า อืม อืม มันเป็นอย่างที่แสบแท้เนาะเขาจูนเนาะ อืมเขาหา ไม่ว่าไม่ได้กินตัวแล้วพี่น้อง เป็นเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้กินนะ อืม โอ้ยเอาเผ็ดแล้วไม่ต้องมาได้ มึงเล่นพี่น้องด้วย นี่ของงานแล้วกัน <coughs> เก้าโมงสิบโมง ง่ายของงานเนาะ นี่ของงานก็เสียงกรอบครับ <coughs> ดูมัน มา เผ็ด หันทางหน้าดู ดูนิ้วจบจบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินนุ๊กหน่อย เผ็ด อืม แก้วกับจะเบิดละ พอดีเลย อ๋อ น้อง ขอบคุณมือครับ อืม ข้ามอะไรอัน มาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เลยนะครับเด้อ ฝากกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นะครับ เพื่อผมเซียงกอล์ฟสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป อันต่อต่อไปนะครับไม่อย่างเนาะถ้ามีคนกดแชร์กดติดตามหรือว่าเขาเบิ่งหลายๆ ผู้ใดเขามาเบิ่งใหม่ก็ขอฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เสียผมได้เฮ็ดให้ เสียผมได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ก็ขอ กล่าวเข้ามาครับสวัสดีครับ